เชิญค่ะพี่ชา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Face นะคะซีซั่น3นะคะ เชิญค่ะเราเป็นเจ้าบ้านใช่ไหมคะ เรามีแขกมาใหม่เราก็ต้องแบบต้อนรับ
ขอบคุณค่ะ
พี่มาชาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนที่พี่เกดสวัสดีพี่มาช่าเหรอคะ เฮ้ย นึกว่าแก่พอๆกันอะ
ไม่มีอะไรก็เขาก็ชื่อมาชาใช่ไหมคะ ก็เลยสวัสดีค่ะพี่มาชา จะให้เรียกอะไรล่ะ
แก่กว่าหรือเปล่า พี่ว่า มันต้องดูกันที่หน้ามั้ง
หน้าไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่
บีขา
ค่ะ
เราเป็นเขาเรียกว่าอะไรศิษย์เก่าใช่ไหมคะ
ศิษย์เก่าค่ะ
ศิษย์ใหม่ไม่เป็นไร
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะช่วยสอนพี่มาชาว่าเกมนี้เล่นยังไง
โอเคค่ะ
เกมนี้พี่ยังไม่เคยเล่นไม่เป็นไร เดี๋ยวน้องสองคนจะช่วยสอนค่ะ
ก็เพิ่งเข้ามาเทปแรกจริงๆ แต่ละคนก็ผ่านมา2มา1กันแล้วทั้งนั้น แต่ถ้าพูดถึงเรื่องประสบการณ์ พี่ไม่น้อยนะ
เริ่มเลยดีกว่าค่ะในฐานะนะคะที่บีเป็นผู้ชนะซีซั่นที่2นะคะ
เริ่มเลยค่ะ
อุ๊ยพูดอะไรออกไปขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ หล่นค่ะ เสียงอะไรเข้าหูก็ไม่รู้
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ ทำแฟ้มหลุดเนี่ยนะคะมือไม้จะอ่อนเพราะว่ากลัวค่ะ พี่เกดคงกลัวนะสิ ตัวจริงมาแล้วค่ะ
อย่าเรียกว่าโยนเลย แฟ้มหล่น อย่าไปฟังอะไรไร้สาระเลยค่ะ
โอเคค่ะชนะซีซั่นที่2 นะคะ
ก็ชนะกันมาแล้วทั้งคู่แหละค่ะ ทั้งปี1และปี2นะคะ
ค่ะ พร้อมนะคะเชิญค่ะ
สามคนที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นผู้หญิงหมดเลยป่ะคะ
ค่ะ
ผู้หญิงค่ะ เป็นผู้หญิงจริง ๆ ค่ะ
คุกกี้สูง 175 พอมายืนกับเพื่อนอีกสองคนที่สูงกว่าเรารู้สึกยังไงบ้าง
ไม่รู้สึกอะไรนะคะ
คิดว่าสู้เขาได้
สู้ได้ค่ะ
เดี๋ยวก็รู้
ทำอะไรบนหน้าบ้างเปล่าคะ
ทำจมูกมาค่ะ
เกดชอบทั้งสาม เกดอยากจะดูเขาเดินแบบ ผ่านไหม
ได้
ผ่านไหมบี
ไปดูได้ค่ะ ดูเดินอีกก็ได้
บีไม่ชอบคนไหนล่ะ
ก็ชนะแล้วเนี่ย ก็2 รุม 1 ชนะแล้วแพ้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนอยากรู้ ไม่ได้ยังไม่ได้ลุมอะไรเลย
คิด ไม่ยังไม่ได้ร่วม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ก็คิดว่า
ก็รุมแล้วเห็นไหมเนี่ย
ลุมเมื่อไหร่เดี๋ยวก็รู้เอง
เหมือนเป็นเด็กเนาะดูเป็นเด็กสุดทำอะไรก็แบบ แม่แม่ว่าไงพี่ก็ว่าอย่างนั้นนะคะ
ดีขอให้เป็นอย่างนี้ตลอด
โอ้แม่เลย
แม่แม่ค่ะแม่แม่เชิญค่ะ
ไปเชิญค่ะผ่านค่ะ
โล่งอก
ใครไม่ใช่ผู้หญิง โอเค
จริงปะเนี่ย พี่ชอบหมดเลยเหรอคะ
คนไหนคะ
น้องปริมกับน้องมาย่า
ให้เขาไปเดินแบบกันไหม
โอ
โอเค
อีกรอบนึงไม่เห็นหน้าแล้วนะช่วยไม่
เคค่ะผ่านค่ะ
ผ่านค่ะ
ผ่านค่ะสามคน
ได้
ผ่านหมด
ทั้งสามคนเลยค่ะ
โอ้โหยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อุ้มเคยขึ้นปกหนังสือลาลานาอายุเท่าไหร่เนี่ย
อ๋ออันนั้นคุณแม่ค่ะไม่ใช่อุ้มค่ะ
เอ้พี่ชาทันไม่ใช่เหรอคะหนังสือลาลนาเนี่ย
หนูไม่ทันเหรอจ๊ะ
หนูไม่ทันค่ะ
แน่ใจ
อุ้ยหนูเข้าหลังพี่กี่ปีเนี่ย
ขอไม่ตอบนะเพราะนี้คนละลานามา พี่ชาเนี่ยขึ้นก่อนเลยค่ะ ก่อนเกตเลยค่ะ จะว่าใครแก่ก็ต้องบ้านนู้นเลยแหละนั่นเขาแก่สุดค่ะ
เรื่องแก่อะไรนี่เขาไม่ได้ดูที่บ้านเขาดูที่หน้า
คนหนึ่งในนี้ที่แต่งงานอุ้ม
แต่งงานกับแฟนที่เป็นผู้หญิงค่ะ
แล้วตอนนี้ยัง
ตอนนี้ก็ยังคบกันอยู่ค่ะตอนนี้ก็แฟนเพิ่งบินมาถึงเมื่อ2 วันที่แล้ว
เขาไม่หึงอะคะ
ไม่หึงเลยค่ะ
เหรอแต่บินมาแล้ว
บินมาแล้ว
มะลิ เด็กอายุ16มาทำไมเนี่ย
หนูอยากเป็นนักแสดงและอยากเป็นนางแบบเบอร์หนึ่งของประเทศไทยค่ะ
เราคิดว่าสู้ได้เหรอคะ
สู้ได้แน่นอนค่ะเพราะหนูเป็นเล็กพริกขี้หนูค่ะ
เล็กพริกขี้หนูใส่ชุดว่ายน้ำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ชุดชั้นใน
ได้ค่ะ
วันนี้เสื้อที่น้องใส่มาข้างหลังเปิดนิดเดียวอ้ามาแค่เนี้ย ใส่ทูบข้างใน นี่คือไม่ใช่เด็กที่มีความมั่นใจกลัวจะเหมือนลิลลี่ เดินแบบได้อย่างเดียวอย่างอื่นไม่ได้เรื่อง คนต่อไปชื่ออะไรคะ
เทียค่ะ
ถ่ายรูปมาแล้วสวยนะ
ทำไมถึงมา The Face อะคะ
หนูคิดว่าพี่ mentor ที่เราได้รับในรายการนี้คือ mentor ที่จะได้สอนพวกเราแล้วปั้นพวกเราแล้วประดิษฐ์พวกเรามากที่สุดอะค่ะ
แหมตอบเหมือนนางงามเลยเนาะ
เชียร์ชอบเห็นแล้วรู้สึกว่าหน้าเขาดูอินเตอร์ดีดูเป็นหมวยฝรั่งคนเนี้ย โดน โอเคค่ะอยากดูตอนเดินแบบค่ะ ว่าจะเผ็ดแค่ไหน
ไปค่ะผ่านค่ะ
สู้ค่ะ
ผ่านหมดค่ะ
ทัพทิมเคยมาครั้งที่แล้วแล้วพวกเราไม่เลือกไงพี่เกด เศร้า
จำได้
สวัสดีค่ะ ชื่อพรัญญาลาภอุดมสกุลนะคะ ทัพทิมค่ะ ซีซั่นที่แล้วมาใช่ค่ะ ซีซั่นที่ 2 ก็ไม่ได้เสียใจมาก
สวยอ่ะสวยมาก คือสวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ยเสียดายเสียดายมาก
ถ้าทัพทิมกลับมาได้นะพี่ก็เอาทำไมถึงมาอีกคะ
ตั้งใจมาค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วรู้สึกว่าเหมือน พี่ๆเสียดายกันหนูก็เลยอยากจะมาด้วยค่ะ
โชว์ผอมลง ทำยังไงถึงผอมนะคะ
ออกกำลังกายทุกวันแล้วก็ ไม่กินข้าวมันไก่
ไม่กินข้าวมันไก่
ไม่
ได้เหรอ
ตาโตขึ้นนะ
ตาโตขึ้น
ไปทำอะไรมา
ไปทำตามา
โชว์ผอมลงสวยขึ้น
โอ้ thank you ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไร ในฐานะที่ พี่มาช่า ไม่รู้จักสองคนนี้ให้
ค่ะ
พี่ตัดสินใจเลยดีกว่า เพราะว่าเกดยังไงก็ได้ ก็เลยให้พี่มาช่าเขา ตัดสินใจ แค่นั้นไม่มีอะไร
ให้ผ่านคนหนึ่งแล้วกัน น้องโชว์ เอาว่าจริงๆเรื่องของเรื่องมันก็คือแค่เรื่องการให้โอกาส
ทับทิมเสียใจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก่อน เอ้า ขอให้เดินทั้งโชว์ทั้งคู่ อีกรอบหนึ่งแล้วกัน
ผ่านทั้งคู่ค่ะ
พี่คือนางฟ้าของหนู ช่วยชีวิตหนูค่ะ
เพราะครั้งที่แล้วที่เราไม่เลือกทับทิมเพราะว่าไม่แต่งหน้าเราไม่โอเคเนาะแต่พอแต่งหน้าเราสวย
แล้วยังไง
ค่ะ เราก็เลยไม่เลือก
ก็ไม่แต่งหน้าก็เป็นแบบนี้
แล้วอะ เสียใจด้วยค่ะ
ไม่ผ่านค่ะ
ไม่ผ่าน
ขอบคุณจ้ะ
เขาไม่ได้คอมเมนต์อะไรก็หนูก็งงๆเหมือนกัน
ก็เตรียมตัวมาแต่ก็แบบ ไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ตั้งใจมากค่ะหนูแบบ ทั้งซ้อมเดินแบบเพราะว่าหนู อยากเป็น The Face ก็ไม่เป็นไรค่ะเดินต่อค่ะ